ทิ้งทางโลกเข้าวัดป่า เปิดชีวิตบี้สุกฤษฎิ์ติดดิน แม้ถือหุ้นช่องวันอันดับห้า เปิดชีวิตบี้สุกฤษฎิ์อกหักเปลี่ยนชีวิตสมถะอยู่วัดและบ้านพักคนชรา รวยไม่คิดอวด ขออยู่อย่างสงบ บี้สุกฤษฎิ์เคลียร์ใจลือหายไปจากวงการเพราะอกหัก บอกโสดแล้วสงบเย็นสบาย เรียกว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ สำหรับนักร้องเสียงดี บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดคุยกับนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์ ในรายการมารีฝากไว้ให้คิด โดยบี้ได้เผยถึงเรื่องราวความรักว่า ตอนนี้โสดมาน่าจะห้าปีได้แล้ว ทั้งนี้เมื่อมารีถามว่ามีข่าวว่าหายไปจากวงการเพราะอกหักใช่หรือไม่ เจ้าตัวก็ตอบว่าไม่ใช่อกหัก แต่ช่วงนั้นทำงานเยอะ เจ็ดวันต่ออาทิตย์ มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม และก็เป็นจังหวะที่เริ่มโสดพอดี ส่วนในช่วงอกหัก บี้ก็บอกว่ามีการร่ำสุราอยู่บ้าง ไปปาร์ตี้ ขับรถให้ฝนตก เปิดเพลงช้าๆเศร้าๆ แล้วก็ร้องไห้ออกมา พอได้ระบายบ้างมันก็ช่วยเยียวยาได้เหมือนกันทั้งยังบอกด้วยว่ามีเพลงที่แต่งให้กับคนที่หักอกตัวเองไว้เหมือนกัน เพียงแค่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา แต่บางครั้งเนื้อหาที่โปรดิวเซอร์เขาเขียนออกมา มันอาจจะรุนแรงหน่อย ตอนนั้นเราแต่งตัวอารมณ์ของเรา ถ้าปล่อยออกมามันไม่ดี ทั้งๆที่เราต่างคนต่างก็ไม่เข้าใจกันทั้งคู่ เพียงอาจจะอยากบอกความรู้สึกมากกว่า แต่นักแต่งเพลงอาจจะไม่เข้าใจ เลยเก็บไว้ก่อนดีกว่า บี้สุกฤษฎิ์ค้นพบสัจธรรม ไม่อยากมีลูกเมีย วางแผนไปอยู่บ้านพักคนชราตอนแก่ หายหน้าจากวงการบันเทิงไปนาน สำหรับบี้สุกฤษฎิ์ ซึ่งช่วงหลังๆ เรามักจะเห็นหนุ่มบี้เข้าหาทางธรรมซะส่วนใหญ่ ทางเข้าวัด ทำบุญตลอด จนใครหลายคนเริ่มสงสัยว่ารวยแล้วแน่ๆ ถึงไม่กลับมารับงานในวงการบันเทิงเลย ล่าสุด หนุ่มบี้ได้เปิดใจผ่านทางวันบันเทิงทอล์กถึงความสุขในชีวิตตอนนี้ของตัวเอง ที่สามารถหาความสุขจากสิ่งรอบข้างได้ด้วยตัวของตัวเอง อีกทั้งยังบอกชัดเจนว่าไม่อยากมีครอบครัว เพราะชอบความเป็นอิสระของชีวิต